สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ <coughs> พบกับนนท์ ชานนท์ Official ครับ <coughs> ไอ้ <coughs> เฮ็ดหยัง <coughs> โอ้ย ยูทูบเบอร์กัน เฮ็ดหยังนี่ ขึ้นไปเทิงไปนี่ ใส่กิมแล้วบ่ เพิ่นใส่กิม ใส่กิมแล้วบ่นี่ ใส่กิม อ๋อ แสดงว่าใส่กิมเรียบร้อยแล้ว นึกว่าใส่กิม โอ้ ว่าใส่กิม
ใส่กิมที่
ถามว่ารู้ใส่กิมไหมเนี่ย มาถามช่างที่ใส่กิมไหมเนี่ย
ใส่กิมคือลง สีพื้นเรียบร้อย
โอ้โห มันฉาบแล้ว เพิ่นบ่แล้วเด้ เพิ่นต้องใส่กิม ใส่กิมให้มันเรียบคือจั่งฝาไม้ฝาเฌอร่าเนี่ย อันนี้ อันเฮาสิ อันขึ้นเทิงบ่นี่ ขึ้นเทิงบ่นี่ ขึ้นไป คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง อัน เอิ้นอีหยังอะ เอิ้นนั่น หม่องพักนะครับ หม่องพัก FC ครับ ที่พัก หรือว่า พี่น้อง อันนี้ครั้งแรกนะครับ ของนนท์ที่ได้ขึ้นมา <coughs> โอ้โห หมานบ่ หมานบ่ หมานอยู่บ่ เลิศ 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 ครับ มีพัดลม มีไฟ ป๊าด พี่น้อง บรรยากาศเป็นตานั่งกินเนื้อย่างดีครับ
ย่างเอาอันนี้คอมก่อนดิ จะได้ขึ้นไปขึ้นมาเนี่ย เขาเล่นใส่ตาว่า
ผู้ใส่หนูมาแล้วพ่อ
ได้บ่ บ่าวอีกได้บ่
เพิ่นว่าหมานอยู่ซั่นครับ ใส่หนูไอ้ ฮะ ใส่หนู ใส่หนู
เนี่ยแล้ว
เว้ยแม่ ฮะ เอาก็ว่าให้เบิ่งเนี่ย
มันเบิ่งบ่ได้เลย กินบ่ได้หรอก
อุ้ย
บ่ต้องเฮาบ่ได้กินเลย
โอ้ โอ้ยตายตาย คันบ่วงของคันเบ็ดเดี๋ยวไป คันบ่วง โอ้ยหมานอยู่บ่เห็นฮอดตัวนำ พยายามนุ้งเดี๋ยวบ่เห็นตัวหมานอยู่ว่าซั่น
มื้อนี้เลาบ่ได้ซื้อมา ก็เลยบ่เห็นตัวหนู
พลาดแล้วอีก มันพะนะเดี๋ยวมันไม่ถุงอย่างภูเขาอักหลักอยู่ นี่ครับพี่น้อง ด้านข้าง อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ เป็นด้านหลัง <coughs> อันนี้เป็นทั้งหลังบ้านครับ <coughs> นี่เป็นบันไดขึ้นหลังบ้าน โอ้ หน้าต่างใหญ่บักคักเลยครับ สุดยอด อลังการ ไอ้ต้น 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 มื้อแลงเขาอยู่ใส่บ่วงมื้อแลง มื้อแลงข่อยพาอยู่หาหนูแลง
หากะหาตัว
เนาะ อีหลีไอ้เอกเราบ่ได้ดอกเราไปใส่บ่วงอยู่ปากหูหนูผู้ใดพาไปใส่
บ่ได้บ่
<laughs> บ่ได้
ไอ้เรื่องอยู่ปากหูหนู
อี พระเอกว่าเอาบ่วงเฮ็ดบ่วงกันเฮ็ดบ่วงสักกำปั้นนี่
เออ
มันหลอดให้เขาจนฟ้อนมันตอนรุ่นนั้น
อืม เขาสงสัยว่าส้วมแบบนี้เนี่ยเพิ่นว่า มันบ่เต็มง่ายไปเฮ็ดเส้นบ้านนะ
โอ้มันอันนี้แต่
แม่นบ่จังได๋ความ
แม่นๆ
เป็นจังได๋มันบ่เต็มง่ายอีหลี
มันบ่เต็มง่ายเพราะว่ามันสิแยกน้ำแยกตอน
มันแยกน้ำแยกตอน
มันหลายพร้อมเด้มัน
บัดของเราคือเต็ม
ฮะ
ข้าวเดียวที่บาท
ที่มันเต็มไว้นี่เพราะหยังน้ำฝนมันไหลเข้าได้ เวลาฝนตกน้ำมันเข้าได้มันเลยเต็มไว้
อ๋อ มันแม่นบ่บ่เต็มไงข้าวเดียวดูดเนาะเอ้า
น้ำฝนเขา
ได้ขึ้นไปเบิ่งเลยไปเลย
โหบรรยากาศโคตรโคตรดีเลย
บรรยากาศดีครับพี่บ่
นี่มื้อแลงอยู่หาหนูเว้ย
เขามาไปนี่เขามาไป
เขามาแล้ววะ ได้สองตัวแต่ว่ากินบ่ได้แล้ววะ
กินบ่ได้
กินบ่ได้หนูสองตัวกินบ่ได้บ่เห็นฮอดตัวนะบ่เห็นตัวเลย ว่าไปไว้ในรถแล้วว่าซั่น <laughs> โอ้ยขี้คุยอีหลีเลยนี่
โอ้ได้สองตัวกินบ่ได้
กินบ่ได้ว่าซั่นหนู
เอาไปได้รถแล้ว
ไว้ในรถแล้ว
โอ้ย บ่ได้เราสั่น
ข้อยจะไปเบิ่งบ่วงแล้วเนี่ยข้อยจะไปถามว่าเราใช้เราเฮ็ดบ่วงแบบใด ไปถามเราเบิ่งดู
ได้ล่ะ
เสียงนะ
แล้วบ่ได้รู้แล้วพอแล้วปลาเข็งแล้วว่ะ หันแล้วพอปลาเข็งแล้วว่าปลาเข็งไง
ว่าใครไปเอาหนูไปได้ปลาเข็งหน่อยเดี๋ยวนี้
แล้วมันแล้วพอปลาเข็ง
มันกินได้ดอก
แล้วหอนแล้วได้ปลาเข็งแล้วว่ะ
เพราะมันกินได้แต่คอนไว้กับอาจารย์
ใส่บ่วงเจ้าอยู่ไส
ฮะ
บ่วง
เอาเสียงแล้วมันผิดกฎ
บ่วงดีดแบบอันนั้น
เอาเอ็ดเอาลงมาบ่วงดีดได้อย่างดีเลย
จะไปให้มื้อแลงไปใส่ไหม มื้อแลงไปใส่ไหม
บ่วงดีดใส่ย่างมันตั้มแล้วมันดีดขึ้นมันจังสิถือ
โอ้ใส่ไม้ไผ่นะ
เออ แบบนี้ล่ะแต่ว่า
หลายบ่ของมันหลายบ่
มันดีด
หลาย
หลายบ่
หลายนะอยู่หันบ่แม่นน้อยๆเลย
เอาคือใส่บ่ถือมันต่ำบ่วงต่ำหยังบ่
ฮะ
แต่ว่าขาดหลัง
ขาดอันหนึงมันขึ้นนี่เบิ่ง
เขาจะเห็นอยู่ขาด
บ่ใหญ่
มันขาดคือมันขึ้นอยู่
มันต้องอันนี้เลย
มัน
มันต้องเอิ้นออกมาเลย เอิ้นเอา เดี๋ยวมื้อแลงพาไปเอิ้น
มีความสามารถไปเอิ้นเอาเลย
เขาเจ้าเอิ้นเต็มเรื่องเขาเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์กัน
ทำท่ากวดเพื่อนกวดหยังแล้วก็ห้องห้องห้อง
อีนี่มื้อแลง
ยิ่งบ่
มื้อแลงมื้อแลง
มันสิเมื่อใด
แน่ โอ้ย
แต่ว่ามีตัวหนึ่งมันสิมัน
โอ้ยโอ้หนู
โดว่าแต่บ่มีบ่ได้กินหรอกบ่มีมันบ่ได้กินหรอก
โอ้ยบ่มีโดบ่ได้หนูเลย โอ้ย ลักบ่วงว่าเป็นคันเบ็ด
แม่นแล้วมันก็เห็น
สายไฟครับ
เสียบไฟไว้เหรอ
เสียบสายไฟไว้ด้วยนั่น รถ พ่อกันใช่ครับ <coughs> โอ้โห ตึงบักคักเลย
เสียบสายไฟไว้ก็ไม่บอก
เกือบแล้วนี่ เสียบสายไฟไปถอยรถไหม เสียบสายไฟไปแล้วถอยรถมา คอยเหยียบสายไฟรถแล้วติเดี๋ยวนี้
เหยียบตรง
โอ้ยเนาะ โอ้ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไปสมีครับ เดี๋ยวถอยรถให้เพิ่นก่อนครับพี่น้อง เหยียบสายไฟเพิ่น ครับ ผมลาครับ สวัสดีครับ